แต่เรื่องนี้เรานำเสนอหลังจากเราตรวจสอบแล้วนะครับกับทางไปรษณีย์ไทยซึ่งก็ได้ยืนยันนะครับว่าได้ดำเนินการลงโทษไล่พนักงานคนนี้ออกเรียบร้อยแล้วหลังจากได้รับการบอกเล่าจากลูกค้าโดยสิ่งของไม่ได้แตกหักเสียหายแต่อย่างใดแต่ลักษณะอย่างนี้ถือว่าทำผิดนะครับก็ไล่ออกแล้วอย่างทันทีทันควัน คือโลกออนไลน์ก่อนหน้าเนี่ยมีการแชร์คลิปจากกล้องวงจรปิด บุรุษไปรษณีย์คนหนึ่งนะครับที่โยนพัสดุเข้าไปในบ้านของลูกค้า เจ้าของคลิปเนี่ยโพสต์ว่าแม่ค้าส่งของไปให้ลูกค้าเป็นการส่งแบบลงทะเบียนแต่ลูกค้าไม่ได้ของ เมื่อตรวจสอบไปรษณีย์ได้รับคำตอบว่ามีการเซ็นรับแล้วจากคนในบ้าน สุดท้ายไปไปมามาไปเจอพัสดุไปติดคาอยู่บนต้นไม้ในบ้าน สภาพซองเนี่ยขาดเละ เลยสงสัยว่าใครเป็นคนรับพัสดุเพราะตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้าน เลยดูกล้องวงจรปิด ก็เลยเห็นบุรุษไปรษณีย์เซ็นรับเอง พอเซ็นรับเองปุ๊บตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านเนี่ยนะฮะ ก็เลยอย่างที่ว่าบุรุษไปรษณีย์พยายามจะยัดซองเข้าตู้แต่ยัดไม่เข้า ก็เลยขว้างซองเข้าไปในบ้าน แต่ไปติดต้นไม้ในบ้าน อันนี้เมื่อ10 พฤษภาที่ผ่านมา มีการแชร์กันมากมายเลยในน้องไบร์ทครับ ภาพวงจรปิดจะเห็นเลยเนี่ยนะฮะ ว่า มาจอด ไม่มีคนอยู่บ้าน
ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไง
ก็เซ็นรับ
เซ็นรับเอง
แล้วก็พยายามจะ
และจะยัดเข้าไปไม่เข้า
ใช่ค่ะ
ขว้างเลยติดต้นไม้
แล้วก็ดูเหมือนเจ้าตัวจะรู้ด้วยนะคะ ว่าพัสดุเนี่ยไม่ได้ตกลงที่พื้น เพราะว่ามีการลงมาจากรถแล้วเดินไปที่ประตูรั้วด้านข้าง
เหมือนกับว่าจะทำยังไงดี
แต่ที่สุดแล้ว ใช่ แต่ที่สุดก็ตัดสินใจกลับมาขึ้นรถ แล้วก็ขี่ออกไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คือไปติดบนต้นไม้เนี่ยนะฮะ นี่มาเดินเดินอยู่นะฮะ
เดินไปดูว่ามันไปติดอยู่บนต้นไม้
ทำยังไงดี ทำยังไงดี ไปติดต้นไม้คือถ้าเขี่ยให้มันตกลงมาเจ้าของก็อาจจะรู้ว่าไปรษณีย์โยนเข้ามา นี่นะฮะ ก็ขับออกไป นี่ฮะโยนครับ บริษัทไปรษณีย์ไทยก็รับผิดชอบเนี่ยน้องไบรท์โดยเราสอบถามไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามคลิปเนี่ยนะฮะ
ไปรษณีย์ไทยก็ยอมรับนะคะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ ทางบริษัทได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปพบกับลูกค้าแล้ว แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ความผิดพลาดครั้งนี้ดำเนินการไล่พนักงานคนนี้ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งลูกค้าก็ได้แจ้งว่าสิ่งของข้างในไม่ได้แตกหักเสียหายแต่อย่างใดค่ะ ทีนี้ไปรษณีย์ไทยบอกว่าก็ไม่ได้จบลงเฉพาะกรณีนี้ หลังจากนี้ก็จะมีการทบทวนกระบวนการส่งพัสดุให้มีความรอบคอบระมัดระวังมากยิ่งขึ้น และถ้าหากว่าลูกค้าคนไหนพบความเสียหายจากการขนส่งในเส้นทางของไปรษณีย์ผู้รับสามารถยื่นเรื่องขอสืบสวนได้ และถ้าหากว่าตรวจพบว่าเป็นความผิดพลาดของไปรษณีย์ไทย ไปรษณีย์ไทยจะดำเนินการชดใช้ค่าเสียหายตามเงื่อนไขที่กำหนดค่ะ
7:11 นาที เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อ